ัดีครับวันนี้เราอยู่ที่โอลิมปิกสเตเดียมในรลอดอนนะครับผมแลวเราก็จะมาแข่งกีฬาสีทาวิ่ง200เมตรชายนะครับแล้วเราก็อยู่รุ่นที่เช่นเคยป็นนักวิ่งทีมชาติเดนมาร์กชื่อเฟกเตอริกวิสุดชื่อเหมือนคนไทยเลยวิสดู เฟเดริกวิสตูนครับเตรียมพร้อมครับเซ็ตครับ ใครับส0 0เมตรมันก็จะอยู่ช่วงตีโค้งก่อนนะครับผมตอนนี้เราอยู่ที่6ครับแซงมาแล้วที่5ที่4แล้วและตอนนี้เราต้องสปินอย่างหนักหน่วงครับสปินอย่างหนักหน่วงข้างหน้าเป็นจามก้าตอนนี้อยู่ด้านหลังเราเราจะแซงไม่แซงไปแล้วแซงหนีไปแล้วแซงหนีมาแล้วมาโอ้โหที่หนึ่งโอ้โหงานจะได้ที่หนึ่ง วิ่งมาตั้งหลายรอบได้ที่สุดจนได้เจ้าตัวก็ดีใจไม่น่าเชื่อหราใช่ทีครับจากจุดสตาร์ทขึ้นวงกลมแล้วก็วิ่งมา ที่5มาที่4ีที่สามยับแล้วก็มาที่2แล 2> ้วก็อีกประมาณร้อมตรสุดท้ายยัฟปิงแซนทิชาจาเมกาแล้วก็เข้าที่หน่ิจาเมกาได้ยี่สิีครับของเราได้ยี่สิบจุดศูนย์สี่แล้ว้าหัวน้ามัติไหนคิดนะ